โอเคนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นวิดีโอที่จะอัดย้อนหลังให้กับนักเรียนที่ไม่สามารถ มาดูได้ตอนเรียนออนไลน์นะครับ หรือนักเรียนคนไหนที่แบบว่าต้องการจะมาทบทวนเนื้อหานะครับ ก็ตอนที่เรียนออนไลน์ไปเนี่ย ครูได้แนะนำ คราวที่แล้วเนี่ยให้ดูวิดีโอที่กับแนะนำเกี่ยวกับ การใช้เว็บ code.org นะครับว่ามีลักษณะแบบไหนและการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ โดย ส่วนต่อไปนะครับ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเราจะมาลองทำเว็บไซต์นี้พร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคาบจะมีการอธิบายการบ้านอีกทีนึงนะครับ แต่ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ code.org ไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ จากที่เคยอธิบายเนี่ย เวลาเราจะ ใส่คำสั่งเนี่ย เราต้องคำนึงถึง ช่องว่าช่องการเดินเนี่ยมันจะมีกี่ช่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างแรกนะครับ นักเรียนดูในคำสั่งตัวอย่างแรก เป้าหมายก็คือเราต้องเอาซอมบี้ตรงเนี้ย พุ่งเดินพุ่งไปให้ถึงดอกทานตะวันนะครับ ก็เราก็ลองมานับช่องดูสิว่า มันต้องเดินไปกี่ช่องถึงจะได้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ให้เราใช้งานนะครับ แล้วก็เขาให้ใช้งานได้กี่บล็อกนะครับ ตรงนี้ โอเค เวลาเราเอามาใส่แล้วเราสามารถมากดเริ่มเพื่อทดสอบว่ามันตัวละครมันเดินไปจริงหรือเปล่านะครับ มาลองทำพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ซอมบี้มันหันหน้าไปหาดอกทานตะวันแล้ว เราต้องการจะให้มันเดินไปเนี่ย เราก็ต้องลากคำว่าไปข้างหน้าเข้ามาใส่ถูกไหมครับ พอลากไปข้างหน้ามาใส่ เราลองมาทดสอบกันก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า พอกดปุ๊บหนึ่งที โอเคนะครับ มันเดินหน้าไปหนึ่งครั้ง แต่ตอนเนี้ย มันยังไม่สำเร็จเพราะว่ามันยังไม่ถึงดอกทานตะวันใช่ไหมครับ ก็มาลองดูพร้อมกัน เราก็ต้องเดินกี่ครั้งครับ นับช่องด้วยครับ 1 2 3 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาคำสั่งนี้มาใส่ถึง 3 อันนะครับโอเคครับ ครบ 4 บล็อกพอดี ดูตรงนี้ด้วยครับ เสร็จปุ๊บกดเริ่ม 1 2 3 โอเคนะครับ ซอมบี้กิน ดอกทานตะวันเรียบร้อย ถ้าเราแก้ไขปริศนาแรกหรือเขียนโปรแกรมสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาว่าคุณทำสำเร็จแล้วมี2ครับ ตัวเลือกคือเล่นอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะไปต่อนะครับ อันในที่นี้เราก็กดไปต่อข้อต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับข้อที่2นะครับ จะ มีอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ดอกไม้กินคนเนี่ยสีม่วงเข้ามา คือเราต้องไม่ให้ตัวเราเนี่ยซอมบี้เนี่ยเดินไปจังดอกไม้สีม่วง แต่เราต้องเดินหลบเพื่อขึ้นไปกินดอกทานตะวันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาทำพร้อมกันเลยครับ ที่แน่ๆคือต้องเดินข้างหน้ามา1ครั้งใช่ไหมครับ ก็จินตนาการว่าตอนนี้ซอมบี้ตรงนี้ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้1ครั้ง ถ้าเดินไปอีก1ครั้งเนี่ย เรา รู้ได้เลยว่าเราโดนดอกไม้สีม่วงเนี่ยเจ้าจอมเขมือบกินแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินหันหน้าเนี่ยเพื่อให้มันขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ซอมบี้มันหันหน้ามาทางนี้ เราก็มาจินตนาการว่าเราต้องจินตนาการว่าเราหันหน้าไปทางเดียวกับซอมบี้อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะ ซอมบี้ทางนี้มันก็ต้องหันซ้ายถูกไหมหันซ้าย เพราะฉะนั้น ก็ต้องเอาหันซ้ายเข้ามาใส่ลองมาดูกัน เราก็ลองทดสอบดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับเรากดปุ๊บเดินหน้าหนึ่งครั้งหันซ้ายโอเคถูกใช่ไหมครับหันถูก ถ้าเกิดมันหันผิดฝั่งเราก็ค่อยเอาคำสั่งนี้ออกแล้วค่อยมาเปลี่ยนแต่ตอนนี้มันหันถูกก็ไม่เป็นก็ถือว่าโอเคเสร็จปุ๊บอยู่ตรงเนี้ยมันก็การที่หันเนี่ยมันแค่หันอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้เดินหน้าไปด้วยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเวลามันหันมันก็ยังอยู่ช่องนี้อยู่ใช่ไหมครับแบบเมื่อกี้เราก็ต้องเอาเดินหน้าเข้ามาใส่อีกหนึ่งครั้ง พอตรงเนี้ยมันหันหน้าไปตรงเนี้ย มันจะเดินไปหาดอกทานตะวันเนี่ยมันต้องหันหน้าอีกรอบถูกไหมครับก็ต้องเอาเมื่อกี้หันซ้ายแล้วก็ต้องหันขวาเพื่อหันกลับมาทางเดิม เสร็จปุ๊บมันก็ยังหันอยู่ที่เดิมจากนั้นก็ต้องเอาไปข้างหน้าอีกอันนึงเข้ามาใส่เพิ่มนะครับเห็นไหมถูกไหม ครบ6บล็อกพอดีจากนั้นเราก็มาตรวจสอบเลยคำสั่งของเราเนี่ยถูกหรือเปล่ากดเริ่มนะครับ จึ๊บ โอเคถือว่าคำสั่งข้อนี้ของเราถูกต้องนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปพบกับข้อที่3ถัดไปเลยครับ โอเคนะครับมาพบกับข้อที่3นะครับกดต่อไป ข้อที่3เนี่ย จะเป็นหน้าตาแบบนี้จะมีความยาวเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าสังเกตว่าคำสั่งเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่แต่มันจะมีความยาว เพิ่มเข้ามาบล็อกมันจะต้องยาวขึ้นแล้วมันจะสับสนมากขึ้นนะครับก็ให้จินตนาการนะครับอันนี้เรามาทำพร้อมกันนะครับก็จากตรงเนี้ยซอมบี้อยู่ตรงนี้เป้าหมายอยู่ตรงนี้ ตอนเนี้ยซอมบี้หันหน้ามาพร้อมที่จะเดินละเราก็นับเลยว่ามันต้องเดินกี่ช่องก็1ช่องถูกไหมครับ เดินหน้าไป1ช่องเราก็จินตนาการว่ามันจะอยู่ตรงนี้แล้วแน่นอน จากนั้นสิ่งที่ซอมบี้ควรจะหัน ก็คือหันซ้ายหรือหันขวาก็ นี่มือขวานี่มือซ้ายใช่ไหมครับเราต้องจินตนาการเพราะเรา ว่าเราหันหน้าเดียวกับซอมบี้ก็ต้องหัน ขวาใช่ไหมครับลองเช็คก่อนก็ได้ว่าหันหน้าถูกหรือเปล่าปึ๊บ ซึบถูกแล้วโอเคตั้งค่าใหม่ถูกตอนนี้อยู่ตรงนี้ละมันหันหน้านี่มันต้องเดินกี่ช่องครับ1 2 3นะครับก็เอามาใส่3อันได้แค่3ใช่ไหมครับถ้า4ปุ๊บมันจะไปถึงดอกไม้สีม่วงเลยมันก็จะแพ้ใช่ไหมครับ พอหลังจากนี้มันหันหน้ามาทางนี้ละ มาดูพร้อมกันก่อน โอเค จากนั้นมันก็ต้องหันมาเพื่อจะมาหาดอกทานตะวันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจากหันขวาแล้วมันก็ต้องหันซ้ายกลับมาถูกไหม พอมันหันซ้ายปุ๊บมันก็เดินอีกเท่าไหร่ครับ1 2ก็ไปข้างหน้าอีก2ช่องถูกไหมครับไปข้างใน2ช่องโอเคเดี๋ยวเรามาคืนค่าแล้วก็มาดูตั้งแต่แรกเลยครับ โอเคครับเป้าหมายของเราสำเร็จนะครับเดี๋ยวไปข้อที่4ข้อถัดไปเลยครับ ข้อที่4นักเรียนจะสังเกตว่ามี กล่องเครื่องมือเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมถึงจะต้องใช้กล่องเครื่องมือนี้นะครับนักเรียนมาดูโจทย์ก่อน อันนี้โจทย์ง่ายครับเดินไปแค่1 2 3 4 5 5อันจบเลยทุกคนก็แบบจบเลย5อันแต่ว่า ลองลากมา1 2 3 4 5เห็นไหม5อันแต่ว่าทำไมครับมาดูตรงนี้บล็อกเกินขึ้นสีส้มคือไม่สามารถใช้งานได้ใช่ไหมครับเกินเพราะฉะนั้นการลากมาแบบนี้ไม่ได้ละมันก็เลยต้องมีคำสั่งทำซ้ำเพิ่มเข้ามา ทำซ้ำก็คือทำสิ่งนั้นๆซ้ำกี่ครั้งก็ว่าไปตัวเลข ทำไมถึงต้องมีคำสั่งทำซ้ำนะครับถ้าสมมุติเกิดมีโปรแกรมหนึ่งให้เราเดินหน้าไป109เนี่ย เราจะลากอันนี้มาใส่มันจะเยอะใช่ไหมครับเยอะมากมันจะยาวมากแล้วคำสั่งมันจะเรียงจนเราสับสนแต่ถ้าใช้อันเนี้ยเราก็แค่เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น101ก็จบคำสั่งก็เหมือนกันเหมือนลากอีนั้น100อันมาใส่เหมือนกันอันนี้คือเป็น ข้อดีของการที่เขาเอาคำสั่งทำซ้ำเข้ามาใช้ครับช่วยในการเขียนโปรแกรมนะครับแต่ว่าแบบเนี้ย เมื่อกี้เรานับได้5ช่องใช่ไหมครับช่องนี้เราก็ต้องใส่5แต่ตอนนี้มันยังไม่ทำงานเพราะว่า เรากำหนดให้มันทำซ้ำแต่ยังไม่ได้กำหนดว่าให้มันทำอะไรซ้ำๆเราก็ต้องมาคิดไปข้างหน้าหันซ้ายหันขวาให้มันทำอะไรสิ่งที่มันจะต้องทำก็คือหันไปข้างหน้าถูกไหมครับ5ครั้งก็1 2 3 4 5นี่ก็ใช้แค่3บล็อกเหมือนกันนี่ถูกไหมครับ3บล็อก เราก็มาลองตรวจสอบเลยครับ โอเคใช่ไหมครับ5ครั้งวิ่งไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวไปพบกับข้อที่5ข้อถัดไปเลยครับ โอเคครับสำหรับข้อที่5ข้อถัดมานะครับก็จะมีคำสั่งคำทำซ้ำเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเอาซอมบี้ไปหาดอกทานตะวัน โดยใช้ได้ไม่เกิน6บล็อกนะครับใช้นี้เป็น1แล้วก็เหลือแค่5ใช่ไหมครับก็ลองมานับดู เขาบอกว่า เราเนี่ยต้องให้มันเดินมาถึงดอกทานตะวันเอาง่ายๆเราคิดอันแรกก่อนเลยเดินหน้ากี่รอบครับก็นับ1 2 3 4เมื่อกี้เราใช้คำสั่งทำซ้ำใช่ไหมครับถ้าใช้4เนี่ยมันถ้าเราเอาลากเนี่ยมามันเกินแน่นอน เราก็ต้องคำนวณว่ามันใช้คำสั่งทำซ้ำแน่นอนเมื่อกี้เดินมาเท่าไหร่ครับ4ใช่ไหมครับ ก็เอาไปข้างหน้ามาใส่4ลองกดดู 1 2 3 4อันนี้ก็คือเป็นการประหยัดทรัพยากรถูกไหมครับจากที่เราจะใช้ต้อง4บล็อกเราก็มาใช้แค่2บล็อกเองนะครับต่อมาสิ่งที่พอมันมาถึงตรงนี้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะทำก็คือมันจะต้องหันหน้ามาทางดอกทานตะวัน ใช่ไหมครับ เดี๋ยวอันเนี้ยมันหันขวาแต่ว่าครูจะลองมาใส่หันซ้ายให้ดูนะครับถ้าเกิดผิดมันจะเป็นแบบไหน โอเคลองมาใส่หันซ้ายนะครับเดินมาครับ1 2 3 4แล้วเราคิดว่ามันหันซ้ายมันหันขึ้นข้างบนผิดถ้าเกิดมันกรณีอย่างนี้ครับไม่ว่าข้อไหนโอเคถ้ามันหันผิดก็เราก็เอาออกมันถ้าเมื่อมันไม่ใช่ซ้ายมันก็ต้องเป็นขวานะครับลองมาดู โอเคหันขวามันเหลือ2บล็อกทุกคนจำได้ไหมครับอีกแค่2บล็อกแต่ว่ามันต้องเดินกี่ข้อครับ1 2 3 4 5มันต้องเดินอีก5ช่องเพราะฉะนั้น2บล็อก5ช่องก็คืออะไรครับคำสั่งทำซ้ำ นี่ก็ต้องเป็น5ก็เดินไปข้างหน้าโอเคเนี่ยครบ6บล็อกพอดีเรามาทดสอบเลยนะครับว่ามัน คำสั่งเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่า โอเคนะครับเสร็จสิ้นนะครับ โอเคต่อมาครับเดี๋ยวไปต่อข้อสุดท้ายของเรานะครับวันนี้ที่จะมาทำกัน โอเค อันนี้ ให้ เดินไปหาดอกทานตะวันแต่เขาย้ำว่าใช้ได้แค่5บล็อกเพราะฉะนั้นเพิ่มได้อีกแค่4ลองดูนะครับถ้าลองรับจากเราคิดเลยอะที่ยังไม่เอาคำสั่งทำซ้ำมาเข้ามาคิดเนี่ยคือเดินไปข้างหน้า1เดินไปข้างหน้า2หันซ้าย1ใช่ไหมครับ เดินไปข้างหน้า1เดินไปข้างหน้า1หันขวาหันขวาเอาทุกทีอันนี้หันขวาแล้วก็เดินไปข้างหน้าแล้วเดินไปข้างหน้าเห็นไหมครับว่ามันใช้หลายบล็อกมากมันเกิน5บล็อกแน่นอน เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคำสั่งทำซ้ำ เราต้องใส่คำซ้ำแน่นอนละ1อัน มันเดินไปข้างหน้า1เดินไปข้างหน้า2ถูกไหม ก็ต้องอะไรครับเดินไปข้างหน้า1เดินไปข้างหน้า2จากนั้นมันทำไมครับมันหันขวาแล้วก็เอาหันขวามาใส่ปุ๊บ มันทำกี่ครั้งครับเดินไปข้างหน้า1เดินไปข้างหน้า2หันขวาเดินไปข้างหน้า1เดินไปข้างหน้า2หันขวาเป็น2ละเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าก็ต้องเพราะฉะนั้นมันต้องทำทั้งหมด3ครั้งก็ใส่ไป3ครั้งนี่ก็คือคำสั่งเหมือนกันอาจจะงงๆนิดนึงครับนะข้อนี้ครับเราเพราะว่าเราต้องเอาไอเนี้ยมายัดเพิ่มเพราะว่า เราจะลากแบบนี้ไปใส่มันเกินทรัพยากรหรือมันเกินบล็อกที่เขากำหนดมาแน่นอนเราต้องใช้คำสั่งทำซ้ำแล้วก็คิดหลายๆรอบครับต้องทำบ่อยๆครับถึงจะชินนะครับโอเคมาทดสอบกัน ปึ๊บปึ๊บหันปึ๊บปึ๊บหันโอเคเห็นไหมครับ สามารถทำงานได้คือก็จบ ปริศนานะครับ ก็สำหรับ ตัวอย่างของการทำ Code.org ของการเรียนในวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการอธิบายการบ้านนะครับ ว่าให้นักเรียนทำการบ้านแบบไหนนะครับ มีโจทย์ให้นะครับ โจทย์ก็คือที่เราเคยทำไปนี่แหละครับ แต่ว่าจะให้นักเรียนไปเขียนลงในสมุดหรือกระดาษนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับการอธิบายการบ้านเลยครับ โอเคครับ มาพบกับการอธิบายการบ้านนะครับ โดยรูปนี้นะครูได้อัปโหลดลงไปในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องแล้วนะครับ โดยวิธีการทำเนี่ยก็คือขั้นแรกเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเขียนหัวข้อไว้ก่อน หัวข้อเนี่ยว่า หัวข้อว่าการบ้าน วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ นักเรียนจะทำในสมุดจะทำในกระดาษรายงานกระดาษ A4 อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าขอแค่ถ่ายรูปมา หลังจากเขียนหัวข้อแล้วเนี่ยก็เขียนข้อที่ 1 มาเลย โดยโจทย์ข้อที่1เนี่ยให้นักเรียนดูจากตรงนี้ แล้วก็ดูด้วยว่าเขากำหนดให้กี่บล็อกถูกไหมครับ เราก็เขียนสมมติข้อที่ 1 เขียนก่อนเลย เมื่อเรียกใช้งานก็เขียนเมื่อ เรียกใช้งานนะครับ เมื่อเรียก ใช้งาน เขียนก่อน โอเคนะครับ สิ่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยน เพื่อตีกรอบโอเคครับนี่ก็เสร็จปุ๊บก็ นักเรียนก็ตีกรอบเลยโอเคนะครับนี่ปุ๊บ จากนั้นอันถัดมาเนี่ยที่นักเรียนควรจะทำก็คืออะไรครับ มันก็นักเรียนก็มาคำนวณว่าตรงเนี้ยมันจะให้ทำอะไรมันก็คือเดินไปข้างหน้าถูกไหมเดินไปข้างหน้านักเรียนก็เขียนช่องที่2แล้วก็เขียนว่า ไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยไปข้างหน้า ไปข้างหน้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำลงมาเรื่อยๆจนกว่าจะครบจำนวนที่นักเรียนคิดว่าจะพาซอมบี้ไปถึงดอกทานตะวันนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆหลังจากข้อ1เสร็จแล้วก็เขียนต่อเลยข้อ2นะครับ อันนี้ ก็เขียนเมื่อเริ่มใช้งานก่อน เมื่อเริ่มใช้งาน แล้วก็เขียนลงมาเรื่อยๆ เขียนลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือการบ้านที่นักเรียนทำนะครับ มี2ข้อนะครับ เขียนแบบนี้มาแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เห็นชื่อของนักเรียนนะครับ จะมาเพิ่มชื่อในโทรศัพท์หรือในคอมที่หลังก็ได้ แต่ว่า ขอให้เห็นชัดๆนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ วิชาคอมพิวเตอร์หรือวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่3ของสัปดาห์นี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ